เขาบอกแมวเนี่ยเชื่อมโยงรูปภาพกับคำพูดเนี่ย เร็วกว่าทารกมันจะฉลาดขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับอันเนี้ยมันเป็นข้ออ้างที่สื่อหลายเจ้าเลยเอามาเล่นกันในอย่างนี้ของ Science Alert นะฮะ เขาบอกเนี่ย แมวเนี่ยสามารถเรียนรู้คำได้เร็วกว่าเด็กทารกที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะอ้างงานวิจัย แม้แต่สื่อกระแสหลักอย่าง บี บี ซี ก็เอาเรื่องนี้ไปรายงานเช่นเดียวกันนะครับอ่าตกลงมันคืออะไรนะครับ อันนี้มาจากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยในญี่ปุ่นมหาวิทยาลัยอาบาสุนะครับเขาพบว่าแมวสามารถเชื่อมโยงรูปภาพกับคำได้เร็วกว่าทารกนะครับ ซึ่งการเชื่อมโยงรูปภาพกับคำเนี่ยถือเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ภาษาของมนุษย์เลยนะที่จะเริ่มพัฒนาในช่วงที่ทารกมีอายุระหว่าง แปดถึงสิบสี่ เดือนนั่นเองก็ช่วงที่เด็กเริ่มจะพูดนั่นเองนะครับเขาก็ใช้การเนี่ยเห็นอะไรมาแล้วเชื่อมโยงกับคำที่พ่อแม่เรียกเนี่ยก็เริ่มจำแล้วเอามาใช้นั่นเองนะครับ แล้วเนี่ยก็เลยมีการวิจัยเอาแมวโตเต็มวัยสามสิบเอ็ดตัวมาเทียบกับทารกวัยสิบห้าเดือนนี่คือตัวอย่างที่เขาเอามาเทียบนะครับรูปก็มีสองรูปก็คือรูปพระอาทิตย์กับเมฆนะครับแล้วก็จะมีคำที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อเชื่อมโยงกับสองภาพนี้นะครับ เซตบนคือเซตแรกเนี่ยจะให้แมวดูก่อนนะครับแล้วก็จะให้แมวเนี่ยจำ คำที่ประกอบกับภาพไว้หลังจากนั้นก็ไปพักแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งคราวนี้มีการสลับกันแล้วนะ จะดูว่าแมวจำได้ไหมว่าคำเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะกับที่ใช้ประกอบกับภาพนะครับอ่าตัวอย่างในการทดลองนะ นี่คือเซตแรกนะครับ ก็มีคำพระอาทิตย์กับเมฆ หลังจากนั้นก็ให้แมวไปพักนะแล้วกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งคราวนี้สลับแล้วเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมเลยมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มงงนะอ่าไหนบอกพระอาทิตย์เป็นคำนั้นแล้วคราวนี้มาสลับกันทำไมเนี่ยอันเนี้ยนักวิจัยเขาเห็นนะครับเห็นว่าแมวเนี่ยมีความสงสัยจ้องมองนานขึ้นนะ นักวิจัยเลยบอกเนี่ยเป็นสัญญาณที่จะเห็นว่าแมวเนี่ยมันจำได้แล้วนะว่าเซตแรกเนี่ยคำกับภาพเนี่ย มันเชื่อมโยงกันแล้วเขาเนี่ยพอเราไปเปลี่ยนเนี่ยมันก็เลยเริ่มสับสนนั่นเองนะครับ เข้าไปเทียบถ้าเป็นทารกวัยสิบสี่เดือนนะครับ จะเริ่มผิดสังเกตหลังจากการทดลองไปแล้ว สิบหกถึงยี่สิบ รอบนะครับ แต่แมวโตเต็มวัยเนี่ย เริ่มผิดสังเกตหลังจากการทดลองไปแค่สี่รอบเท่านั้นเองก็เป็นที่มาว่าเนี่ยแมวสามารถเชื่อมโยงภาพกับคำเนี่ยได้เร็วกว่าทารกนั่นเองนะครับ ก็มีการ วิเคราะห์เหมือนกันว่าทำไมแมวถึงเร็วกว่าเด็กทารกเขาบอกว่าอาจจะเกิดจากสัญชาตญาณการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อม ที่ไวกว่าของแมวหรือเปล่าเด็กแน่นอนอาจจะสู้แมวเรื่องสัญชาตญาณไม่ได้นะ แต่อย่างไรก็ดีครับงานวิจัยอันเนี้ยเป็นการทดสอบความสัมพันธ์ระยะสั้นนะครับ ไม่ได้พิสูจน์ว่าแมวมีความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างคำและรูปภาพที่มองเห็นนะต่างจากเด็กทารกที่สามารถจดจำคำและนำไปใช้เพื่อสื่อสารในภายหลังนั่นเองนะครับอ่า งานวิจัยนี้ทำไปเพื่ออะไรนะครับ เพื่อยืนยันว่าความสามารถในการเข้าใจภาษาไม่ได้จำกัดแต่ในเฉพาะมนุษย์เท่านั้นนะครับ เพราะว่างานวิจัยหลายอย่างพิสูจน์แล้วว่าสัตว์อื่นๆก็มีความเข้าใจภาษาของมนุษย์แตกต่างกันไปอย่างเช่นวานอนนะลิงไม่มีหางเนี่ยก็เข้าใจภาษาของมนุษย์ได้ประมาณนึงเลยนะครับ ส่วนอย่างนกแก้วแอฟริกันเกรย์นะครับก็มีงานวิจัยที่พบว่าสามารถทำตามคำสั่งของมนุษย์ได้ด้วยนะครับ ปกติเราจะชินนะว่าสุนัขเนี่ยเข้าใจภาษามนุษย์นะจำชื่อได้นะครับเรียกใช้งานอะไรได้แต่จริงๆแล้วก็มีงานวิจัยหลังๆเนี่ยเริ่มพบสิ่งเหล่านี้ในแมวเหมือนกันนะ ก็มีงานวิจัยบอกว่าแมวเนี่ยจริงๆจำชื่อตัวเองได้นะ อ่าบางทีเราคิดว่ามีแต่หมานะเราก็เรียกแมวมันจำได้นะจากการทดลองนะครับและสามารถเดินไปตามคำชี้ของคนเลี้ยงได้สมมุติเอา เอาอาหารไปซ่อนไว้แล้วชี้นิ้วเนี่ยมันก็เดินไปตามที่เราชี้นะครับ แล้วก็พบว่าแมวบางตัวเนี่ยนะสามารถจับคู่รูปภาพของคนและแมวที่ตัวเองรู้จักได้ด้วยนะครับการวิจัยยุคหลังๆเนี่ยทำให้เราเข้าใจนะพฤติกรรมของแมวมากขึ้นนะอ่ามันไม่ได้แบบ อยู่เฉยๆรอให้เราให้ข้าวให้น้ำเนี่ยมันก็มีความเข้าใจเวลาเราคุยจะนินทาเลยมันก็มีความเข้าใจ สิ่งที่มนุษย์สื่อสารมากขึ้นนะครับไม่ได้น้อยอย่างที่เราเข้าใจเหมือนในอดีตนะครับดังนั้นเรื่องที่เราเอามาคุยวันนี้ให้เราเนี่ยเข้าใจหัวอกของสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะทั้งเรื่องของสุขภาพเรื่องของจิตใจนะไม่ได้ว่าเขาเป็นแค่สิ่งของที่เรามาใช้ คลายเหงาเท่านั้นนะเขาก็มีชีวิตจิตใจของเขาเหมือนกันนั่นเองนะครับ